โรงงานปราจีนบุรีนะครับเขามี การผลิตรองเท้าอยู่ด้วยกัน2ประเภทก็คือรองเท้าหนังและรองเท้าผ้าใบนะครับปัจจุบันเนี่ยผู้บริหารกำลังพิจารณาว่าจะยกเลิกการผลิตรองเท้าหนังนะครับเพราะว่าอัตราผลตอบแทนต่อยอดขายเนี่ยต่ำนะครับและโจทย์ก็บอกต่อไปว่าโรงงานนี้นะครับมีงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตทั้งสิ้นก็คือ 950,000 บาทนะครับ คำสั่งบอกว่าให้แสดงการคำนวณผลการดำเนินงานของทั้งสองผลิตภัณฑ์นะครับโดยปันส่วนค่าใช้จ่ายการผลิต ตามฐานชั่วโมงแรงงานนะครับ เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าในคำสั่งข้อที่ 1 นี้ก็คือให้เราคำนวณค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานซึ่งถือเป็นต้นทุนของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ ตามฐานชั่วโมงแรงงานทางตรงก็คือแบบอัตราเดียวก็คือใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงเป็นหลักเลยนะครับไม่ว่าจะผลิตรองเท้าหนังหรือรองเท้าผ้าใบให้ใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงนะครับ เรามาแสดงการคำนวณผลการดำเนินงานกันนะครับ ผมจะเริ่มที่ รองเท้าหนังก่อนนะครับ รองเท้าหนังมียอดขาย 3 ล้าน หัก ต้นทุนขั้นต้น ว่าต้นทุนขั้นต้นก็คือวัตถุดิบทางตรงและค่าแรงงานทางตรงนะครับข้อนี้เขาไม่ได้ให้ต้นทุนขายมานะครับเขาให้ต้นทุนขั้นต้น เราต้องเข้าใจว่าต้นทุนขั้นต้นก็คือ DM กับ DL เท่านั้นนะครับส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ย เขาให้เราเนี่ยคำนวณตามฐานชั่วโมงแรงงานทางตรงนะครับดังนั้นเราเอาต้นทุนขั้นต้นตามที่โจทย์ให้มาก่อนนะครับก็คือ2ล้าน ตัวนี้คือ DM และ DL แล้วก็ต้องเป็น MO นะครับก็คือค่าใช้จ่ายการผลิต ซึ่งก็คือการคิดเข้างานนะครับคือการประมาณการ คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่า ในการผลิตรองเท้าหนังนั้นนะครับชั่วโมงแรงงานทางตรงเท่ากับ 4,500 เราก็ต้องเอา 4,500 ตั้ง และคูณด้วยอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างาน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนะครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาคำนวณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานกันก่อนซึ่งอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนั้นคำนวณจากฐานชั่วโมงแรงงานทางตรงนะครับ เราก็ต้องตั้งจาก ต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตทั้งสิ้นนะครับก็คือ 950,000 ที่เกิดจากการประมาณการนะครับ หารด้วยกิจกรรมก็คือชั่วโมงแรงงานทางตรงนะครับ ชั่วโมงแรงงานทางตรงเนี่ย เราก็ต้องเอาของรองเท้าหนัง ซึ่งมีอยู่เท่ากับ 4,500 ชั่วโมง และรองเท้าผ้าใบ ซึ่งมีอยู่เท่ากับ 8,000 ชั่วโมง เอามารวมกันก็คือ 12,500 ชั่วโมง คือ 950,000 เนี่ยสำหรับ ชั่วโมงแรงงานทางตรง คือ 12,500 นะครับเราก็เลย เอามาหารกัน ก็จะได้เป็นอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานตามฐานชั่วโมงแรงงานทางตรงนะครับ จะได้เท่ากับ 76 บาทต่อชั่วโมงแรงงานทางตรง เมื่อเราทราบแล้วว่าคือ 76 บาทนะครับเราก็คูณด้วยชั่วโมงที่เกิดขึ้นจริงนะครับ จะได้เป็นค่าใช้จ่ายการผลิตคือ 342,000 เราได้ DMDL MO แล้วนะครับรวมกัน ก็คือต้นทุนผลิตนะครับก็คือ 2,342,000 ขายหักต้นทุนขายนะครับก็จะเหลือเท่ากับ 658,000 ตัวนี้ก็คือกำไรขั้นต้น สำหรับข้อนี้เนี่ยเราจะสมมุติว่าไม่มีงานระหว่างผลิตต้นแล้วก็ไม่มีงานระหว่างผลิตปลายนะครับดังนั้น DMDLMO เอามาหักกับยอดขายได้เลยนะครับเพราะไม่มีงานระหว่างผลิต สรุปก็คือว่า กำไรขั้นต้นคือ 658,000 ถ้าผมอยากจะรู้อัตรา ที่เกิดขึ้นนะครับอัตรากำไรต่อยอดขายเนี่ย จะได้เท่ากับเท่าไหร่ เพราะในโจทย์เขาบอกว่า อัตรากำไรของเขาเนี่ยไม่สวยงามนะครับ เราก็อยากจะรู้กันนะครับก็เอา กำไรขั้นต้นตั้งนะครับ 658,000 หารด้วย ยอดขายนะครับ 3 ล้าน เปรียบเทียบว่ากำไรต่อยอดขายมันเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คูณ100ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ จะได้เท่ากับ 21.93% รองเท้าหนังนะครับถ้าเกิดใช้กิจกรรมชั่วโมงแรงงานทางตรงนะครับก็จะได้เท่ากับ 21.93% ผมจะเขียนสรุปเอาไว้ ข้างบนนะครับว่า รองเท้าหนัง อัตรากำไรต่อยอดขายคือ 21.93 ต่อไปรองเท้าผ้าใบบ้างนะครับ ขายตั้ง ขายคือ 4 ล้านนะครับของผ้าใบ หัก ต้นทุน ขั้นต้น เท่ากับ 2.3 ล้าน แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิต ก็ไปดูว่าชั่วโมงที่เขาใช้ไปเท่ากับเท่าไหร่นะครับเขาใช้ไป 8,000 คูณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับก็คือ 76 จะได้กับ 608,000 รวมกันนะครับก็คือต้นทุนทั้งสิ้น 2,908,000 ลบกับขายนะครับจะได้กับ 1,092,000 ตัวนี้คือกำไรขั้นต้น ถ้าผมอยากจะทราบว่าอัตรากำไรหรืออัตราผลตอบแทนนั้นเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือการนำกำไรขั้นต้น หารด้วยขายนะครับ 4 ล้าน คูณ 100 ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 27.3 ตัวนี้ก็คือของรองเท้าผ้าใบ 27.3% เราจะเห็นว่า รองเท้าหนังนั้นมีอัตรา ผลตอบแทนต่ำกว่าผ้าใบนะครับ ผู้บริหารเขาก็เลยอยากจะเลิกกิจการนะครับ เลิกในการผลิตรองเท้าหนังเนี่ยนะครับ คราวนี้คำสั่งที่2เนี่ยบอกว่า ให้แสดงการคำนวณผลตอบแทนก็คือผลการดำเนินงานนะครับของทั้ง2ผลิตภัณฑ์ โดยจะไม่ใช้ค่าใช้จ่ายการผลิตตามฐานเดียวแล้ว เมื่อกี้นี้นะครับข้อที่1เนี่ยเราใช้ค่าใช้จ่ายการผลิตตามฐานเดียวก็คือทั้ง2แผนกนั้นใช้ฐานกิจกรรมก็คือชั่วโมงแรงงานทางตรงแต่คราวนี้เนี่ยเราจะละเอียดมากกว่าเดิมก็คือเราจะคิดค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยนะครับจาก3ฐานเลยนะครับก็คือ จากฐานกิจกรรมที่เป็นชั่วโมงแรงงานทางตรงเนี่ย 300,000 ชั่วโมงเครื่องจักรเนี่ยอีก 50,000 แล้วก็ จำนวนผลผลิตอีก 600,000 นะครับรวมกันก็คือ 950,000 ก็คือจะเฉลี่ยตามกิจกรรมที่มันสอดคล้องกันนะครับเราใช้3ฐานกิจกรรมเลยนะครับสำหรับข้อนี้ แล้วเราจะมาดูกันว่าผลการดำเนินงานหลังจากที่เราเนี่ยเปลี่ยนกิจกรรมเดียวเป็น3กิจกรรมแล้วจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะคำนวณผลการดำเนินงานได้นั้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมาคำนวณก่อนว่า อัตราค่าใช้จ่ายการผลิตของทั้ง3กิจกรรมนั้นเท่ากับเท่าไหร่แล้วคำนวณออกมาเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตของทั้ง รองเท้าหนังและรองเท้าผ้าใบนั้นเป็นเท่าไหร่กันนะครับ เราเริ่มกันที่ ใช้ฐานกิจกรรมคือชั่วโมงแรงงานทางตรงกันก่อนนะครับ ชั่วโมง แรงงาน แยกเป็นรองเท้าหนัง กับผ้าใบ กิจกรรมที่ 1 ก็คือชั่วโมงแรงงานทางตรงนะครับ เขาบอกว่า มีต้นทุนนะครับเท่ากับ 300,000 แล้วเราก็ไปดูนะครับว่า ชั่วโมงที่ รวมกันทั้งสอง รองเท้านั้นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ 4,500 บวก 8,000 ก็คือ 12,500 นะครับ เอากิจกรรมนี้เป็นตัวหาร ก็จะได้เป็นอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานของทั้ง 2 แผนกผลิตนะครับ เท่ากับ 24 บาท เท้าหนังนะครับใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงเท่ากับ 4,500 ผ้าใบใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรง 8,000 ก็คูณด้วยอัตรา 24 บาท ก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนะครับของรองเท้าหนัง 108,000 และรองเท้าผ้าใบ 192,000 ต่อไปนะครับเรามาดูที่ ฐานกิจกรรมชั่วโมงเครื่องจักรบ้าง ฐานกิจกรรมชั่วโมงเครื่องจักรนั้นมีต้นทุนคือ 50,000 บาท ก็ต้องหารด้วยชั่วโมงเครื่องจักรนะครับ ชั่วโมงเครื่องจักรของรองเท้าหนัง 500 ของผ้าใบ 2,000 รวมกันเป็น 2,500 เอาไปเป็นตัวหารนะครับ จะได้เท่ากับ 20 บาท ต่อชั่วโมงเครื่องจักร ดังนั้นชั่วโมงเครื่องจักรที่รองเท้าหนังใช้เนี่ยเท่ากับ 500 รองเท้าผ้าใบใช้เท่ากับ 2,000 อัตราค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ เท่ากับ 20 ก็คูณ 20 500 คูณ 20 นะครับ ได้เท่ากับ 10,000 และ 2,000 คูณ 20 ได้เท่ากับ 40,000 ต่อไปนะครับเราดูอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือตามผลผลิตนะครับ ต้นทุนก็คือ 600,000 แล้วเราก็ไปดูว่าผลผลิต ของทั้งสองรองเท้านั้นได้เท่าไหร่นะครับ รองเท้าหนัง 1,000 รองเท้าผ้าใบ 9,000 รวมกันก็คือ 10,000 หาร 10,000 จะได้เท่ากับ 60 บาทต่อหน่วยนะครับ รองเท้าหนังนะครับผลิตได้ 1,000 หน่วย ผ้าใบผลิตได้ 9,000 คูณอัตราก็คือ 60 1,000 คูณ 60 ได้เท่ากับ 60,000 และ 9,000 คูณ 60 ได้เท่ากับ 540,000 เราได้มาทั้ง 3 กิจกรรมแล้วนะครับ คราวนี้เราจะรวมต้นทุนของแต่ละแผนก เราสรุปได้ว่า รองเท้าหนัง มีต้นทุนนะครับ ตามชั่วโมงทางตรงก็คือ 180,000 ตามชั่วโมงเครื่องจักรคือ 10,000 และตามผลผลิตก็คือ 60,000 รวมกันนะครับก็คือ 178,000 ต่อไปรองเท้าผ้าใบ ตามชั่วโมงแรงงานทางตรงนะครับก็คือ 192,000 ตามชั่วโมงเครื่องจักร 40,000 และตามผลผลิต 540,000 รวมกันก็คือ 772,000 สองตัวนี้เอามารวมกันก็คือ 950,000 ตามงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เราแยก 3 กิจกรรมออกมาเลยนะครับ เพื่อความละเอียด เมื่อเราได้ค่าใช้จ่ายการผลิตของทั้ง 2 รองเท้าแล้ว เรามา คำนวณผลการดำเนินงานกันนะครับ ว่าถ้าเราจำแนกกิจกรรมออกเป็น 3 ฐานกิจกรรมเลยเนี่ย ผลการดำเนินงานจะเปลี่ยนจากกิจกรรมเดียวหรือไม่นะครับ ผมจะเริ่มที่รองเท้าหนังก่อนนะครับ เริ่มที่ขาย 3 ล้านเหมือนเดิม หัก ต้นทุนขั้นต้น เท่าเดิมนะครับก็คือ 2 ล้าน ค่าใช้จ่ายการผลิต ที่เราคำนวณใหม่นะครับ เท่ากับ 178,000 รวมกันนะครับ เท่ากับ 2,178,000 เอามาหักกับยอดขายจะเหลือเท่ากับ 822,000 ตัวนี้ก็คือกำไรขั้นต้น ผมอยากจะทราบอัตราผลตอบแทนนะครับ ผมก็นำกำไรขั้นต้น 822,000 หารด้วยขาย 3 ล้าน จะได้เท่ากับ 27.40% นะครับ ตรงนี้คือพอเปลี่ยนฐานกิจกรรมเป็น 3 ฐานแล้วคือ 27.40 ต่อไปมาดูรองเท้าผ้าใบกันบ้างนะ ผ้าใบ ขาย 4 ล้าน หัก ต้นทุนขั้นต้น ของเดิมก็คือ 2 ล้าน 3 ค่าใช้จ่ายการผลิต เราคำนวณใหม่แล้วนะครับเท่ากับ 772,000 รวมกันนะครับเป็นต้นทุนทั้งสิ้นก็คือ 3,072,000 หักกับขายได้เท่ากับ 928,000 นี่คือกำไรขั้นต้น เราต้องการทราบอัตราผลตอบแทนนะครับก็นำกำไรขั้นต้น หารด้วยขาย 4 ล้าน ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 23.20% ของใหม่ 23.20% เรามาสรุปกันนะครับว่า กิจกรรมเดียวกับ 3 กิจกรรมนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ตรงนี้คือ 1 กิจกรรม ฐานกิจกรรมเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ 3 กิจกรรม 3 กิจกรรมนั้นจะละเอียดกว่า 1 กิจกรรม ที่เรามีปัญหาคือรองเท้าหนังที่เราว่ามันไม่ดี ถ้าเกิดใช้อัตราเดียวเนี่ย มันได้ผลตอบแทนน้อยนะครับ คือ 21% เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดเราใช้ 3 ฐานกิจกรรมเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็น 27% นะครับ จะเห็นว่าพอเราเปลี่ยนเป็น 3 กิจกรรมแล้วเนี่ย มันสูงกว่ารองเท้าผ้าใบซะอีกนะครับ ก็แปลว่า ถ้าเราเนี่ยได้เปลี่ยนการคำนวณค่าใช้จ่ายการผลิตจาก 1 กิจกรรมมาเป็น 3 กิจกรรมเนี่ย ซึ่งมันมีความละเอียดมากขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ผลตอบแทนของการผลิตรองเท้าหนังนั้นดีขึ้นนะครับ ดังนั้นข้อที่ 3 ถามว่าผู้บริหารควรยกเลิกสายผลิตภัณฑ์รองเท้าหนังหรือไม่นะครับ ถ้าโรงงานเปลี่ยนการคำนวณค่าใช้จ่ายการผลิต จาก 1 กิจกรรมนั้นมาเป็น 3 กิจกรรม ผมก็จะบอกว่าไม่ควรจะยกเลิกการผลิตรองเท้าหนัง เพราะว่าพอเปลี่ยนมาเป็น 3 กิจกรรมแล้วผลตอบแทนมันสูงขึ้นนะครับ